กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาชมช่องน้อง อาเนยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้พอน้อง อาเนยก็มาพายหลุม แม่น้องแก่มบุมเนาะพี่น้อง เบิ่งมาชมกันเนาะ ว่าพอน้อง อาเนยก็สิมา กลางมองพี่น้องเอ้ย อยู่พายหลุมเนาะ พี่น้องมาเบิ่งมาชมกันเนาะ โชว์พี่น้อง นี่เป็นพายดอกบัวเนาะพี่น้องเนาะ กลางมองหาปลาเนาะพี่น้องเนาะ โชว์ โอ้ดอกบัวพี่น้องเอ้ย โอ้โห อันนี้คือดอกบัวเนาะ ดอกบัวแดงเป็นพายหลุมเนาะพี่น้อง พายเทิงเป็นกว้างกว้างพี่น้อง โอ้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นหนอง มันเป็นเตาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ควันมันออกเทงพี่น้อง เตาพอน้องแก่มบุ๋มเนาะ โอ้ ถ้าก็จะมากลางมองอยู่ภายหนองบัวเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งมาชมกันเนาะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็กลางมองเนาะพี่น้องเนาะ เข้ากลางมองเนาะพี่น้อง โอ้ จักสิได้หรือบ่เนาะ มาเบิ่งมาชมกันเนาะพี่น้องเนาะ
น้อยเลย อยู่บ้าน
เบิ่งมาชมกันพี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่เนาะ เพิ่นก็กลางมองเนาะพี่น้อง หาปลาเนาะพี่น้องเนาะ คนพี่น้องเอ้ย เพิ่นกลางมาฮอดนี่เนาะ มาเบิ่งมาชมกันสิได้หรือบ่เนาะ กลางไปพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นเฮ็ดนะผูกบ่อนเลย ปลาปลาขอบ่บ่อนเนาะ โอ้ย วิธีหากินเนาะ ของชาวบ้าน แบบนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ คนพี่น้องเอ้ย จับปลาพี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่ยังบ่เห็นสักโตเลยพี่น้อง แต่เก่าปลาก็ตำมองเอืออะ
เฮ็ดตัวตำเลย
มีปลาอยู่บ่ ขออยู่ขอกินเด้อเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าเจ้าเจ้าหนองเอ้ย ขอนำเจ้าหนองเพิ่นพี่น้องเอ้ย ลูกสร้างมาหากินให้มันได้มันมานได้สิ โอ้ กลางลงไปเรื่อยๆนะพี่น้องยังบ่สุดเลย มองบักยาวๆพี่น้องเอ้ย วิธีเพิ่น สางมองพี่น้อง ปลาก็ยังบ่เห็นต่ำเนาะ
ตำเห็นบ่เห็นตำอยู่บ่
เห็นเงียบสนิทเลยว่ะ
พอเลยนะ เฮ้ย
หญ้าผักใบบัวแดงก็หลายนะพี่น้องเนาะ น้องพอน้องเนยลงมาบุกเองนะ
ป้าลุง พอน้อง อาเนยลงไปบุกเองป๊อโถ
ได้หรือบ่เนาะ
<laughs> ผู้พอน้อง อาเนยป้าลุงน้องกิกี้เป็นตากล้องให้
นี่ด้ามไม่ปลาไปพี่น้องเลย
พอน้องอาเนยเด้อ อืม
หายกี่ที่ <laughs> ฟ้ามี
จักหน่อยสิลง
โอ้มันเงียบฉับเลย
อย่ามอง ได้บ่
ปลาพี่น้องเต้นโด่งๆเลยไปพี่น้อง ใช่ใช่
อืมเฮ้ยได้บ่ได้บ่นั่นนั่นเห็นตะกี้โอ้ พอน้อง อาเนยได้ปลาเลยตัวใหญ่ ผู้
พี่น้อง ปลาพี่น้องนี่
อ่า
จับปลาอยู่
ปลาจีน
เอาพี่น้องนี่
ปลา เถอะ หากระได้ตัวหนึ่ง
เห็นตัวเดียวพี่น้อง
มึงดูตัวนี้บัดนี้ แบะมาฮอดพี่เนาะแบะเนาะ ว้าวปลาทะลุ เกือบปลาไป ปลาลุง ตัวบักใหญ่ เกือบไป ปลาลุงได้กบยำตัวบักใหญ่นี่อุ้ย ได้กบนำตัวบักใหญ่ปลา ตัว ถึงแฮได้นี่ปลาลุง บ่ได้ถ่ายปลาลุงเบิ่ง ตัวบักใหญ่
น้องพิกกี้พี่น้องเอ้ย
สบายดีปลาลุง
ลงหาปลาต่อเลยปลาลุงเฮ้ย น้องกี้พอก็ลงพอน้อง อาเนยก็ บ่ได้เลยพี่น้อง ไล่ย่อมพอเจ้าของน้องลงจังสิได้ปลา มันบ่ถึกเนาะ น้องกี้ลงเองพี่น้องเอ้ย
ถามเบิ่งเด้อน้องกี้ลงสิได้
ก็น้องเนยลงเลย ได้โต๊ะเดียวคนหล่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เจ้าของน้องลงเองพี่น้องเอ้ย โอ้ พอจับได้เลยเนาะตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้โห โอ้พี่น้องน้องก็กี้เพิ่นก็ได้ปลาเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
โอ้นะโตปลาอย่างนั้น
ปลายังปลาปาก
ปลาปากบ่
โดย โอ้
โตบ่เลิกเลยพี่น้อง
อันนี้ละกินแซ่บกว่าหมูเลยปลาลุง
เพิ่นว่าแซ่บนะพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
โอ้
ถ้าก็ได้สองตัวกับกบตัวหนึ่งปลาลุง
พี่น้องเพิ่นได้เลยพี่น้อง ผู้ปลานวลจันทร์พี่น้องเอ้ย นี่นี่ นี่พี่น้องนี่
ได้สองตัว
นี่นี่
บ่เกินเจ็ดแปดตัวคือ
เพิ่นกำลังงมพี่น้องเอ้ย โอ้ได้เลยพี่น้อง
อ่าเออดีแหละ ปลาลุงตอนนี้ก็ได้สองตัว
โอ้ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ชมมาภาคควรเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้ก็ได้สองตัว เออเออ
จะได้อำลาพาจากพี่น้องไปเนาะ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อง
เป็นตาแซ่บ
อาเนยเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีป่าลุง
ไปชมคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยพี่น้อง